สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ทันโลกกับที่นี่ThaiPBS ดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ชมคะสหประชาชาติก็มีแนวทางที่จะต้องประเมินสถานการณ์ภายในของบางประเทศที่กำลังมีปัญหานะคะ ขณะนี้ที่กำลังถูกจับตามองก็คืออัฟกานิสถานภายใต้การนำของตอลิบาน และเมียนมาหลังจากการรัฐประหาร ซึ่งที่เมียนมาจนถึงวันนี้การรัฐประหารเกิดขึ้นไม่ต่ำกว่า 10 เดือนแล้ว แต่ยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนนะคะ ยังเห็นการสู้รบระหว่างกองทัพและกลุ่มชาติพันธุ์ ขณะที่ตามเมืองใหญ่ๆ ก็ยังเห็นคนออกมาชุมนุมประท้วงต่อต้านกองทัพ และยังเห็นการปราบปรามผู้ที่ออกมาต่อต้านทหารของเมียนมาด้วยนะคะทำให้เต็มไปด้วยความเสี่ยงค่ะ และจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีทีท่าว่าสถานการณ์จะดีขึ้น คุณพงษ์ทัศน์สุขพงศ์เข้ามาประเมินสถานการณ์ค่ะ ดูแล้วน่าจะยังเต็มไปด้วยความสุ่มเสี่ยงถึงกับมีการกล่าวว่าดูเหมือนเมียนมาจะถอยหลังเข้าคลอง ก็อาจจะไม่ใช่คำกล่าวที่เกินจริงไปใช่ไหมคะ
เป็นการประเมินของหน่วยงานสังกัดองค์การสหประชาชาติเลยนะครับคุณณัฐฐาว่าสถานการณ์ในเมียนมาเนี่ยน่าจะทำให้เมียนมาถอยหลังกลับไปในช่วงต้นปี 2000 ซึ่งก็เป็นช่วงก่อนที่จะปฏิรูปประชาธิปไตยด้วย ถือว่าเป็นจุดวิกฤตมากทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับการก่อรัฐประหารการปราบปรามผู้ประท้วงอย่างรุนแรงกลายเป็นปัจจัยซ้ำเติมวิกฤตโควิด -19 ให้ย่ำแย่มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับและดูเหมือนปัญหาที่เกิดขึ้นตลอด 10 เดือนที่ผ่านมาส่งผลกระทบต่อปากท้องของประชาชนในระยะยาวด้วยครับ
เสียงปืนที่ดังขึ้นเป็นระยะระยะจากการที่ทหารเปิดฉากยิงผู้ประท้วงต่อต้านรัฐบาลทหารในช่วงกลางดึกของวันที่ 14 มีนาคมที่ผ่านมาในย่านไลตายาของนครย่างกุ้ง ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 65 คน รายงานของ Human Rights Watch ระบุว่าการปราบปรามของเจ้าหน้าที่เป็นการกระทำโดยไตร่ตรองไว้ก่อนไม่ใช่การควบคุมสถานการณ์จลาจลตามข้ออ้างของกองทัพ เนื่องจากผู้ประท้วงถูกต้อนให้จนมุมและสังหารอย่างโหดเหี้ยม การวิเคราะห์คำบอกเล่าของผู้เห็นเหตุการณ์และภาพถ่ายในคืนวันเกิดเหตุ พบว่ามีทหารเข้าร่วมปฏิบัติการประมาณ 200 นาย และได้เปิดฉากยิงผู้ประท้วงโดยไม่ส่งสัญญาณเตือนล่วงหน้า รวมทั้งยิงผู้ที่กำลังเข้าไปช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บด้วย เหตุนองเลือดเมื่อวันที่ 14 มีนาคมกลายเป็นวันที่มีผู้เสียชีวิตจากการปราบปรามของเจ้าหน้าที่มากที่สุด
We really need to be making sure that these people making those orders are sanctioned and that they are outed and that they can be tried and held to account at a later time.
ตลอด 10 เดือนที่ผ่านมาภาพของการเดินขบวนประท้วงต่อต้านรัฐบาลทหารยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในหลายเมือง แม้ว่าจะลดระดับและความถี่ลงไปอย่างเห็นได้ชัดก็ตาม สมาคมช่วยเหลือนักโทษการเมืองเมียนมาระบุว่าการใช้กำลังปราบปรามผู้ประท้วงทำให้มีผู้เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า 1,200 คน ผู้เชี่ยวชาญด้านการเมืองเมียนมาประเมินสถานการณ์ความขัดแย้งและแรงกระเพื่อมต่อกองทัพเมียนมา
ผมคิดว่าในระบบของโครงสร้างกองทัพบกเอกภาพของชนชั้นนำทหารหรือว่ายุทธศาสตร์สงครามทั้งภายในภายนอกของกองทัพพม่าเนี่ยมันถูกออกแบบวิวัฒนาการมาหลายปีเหมือนกันเพื่อให้รับกับฉากทัศน์ที่ไม่พึงปรารถนาแบบนี้เหมือนกันนะครับแต่มันจะมีประสิทธิภาพประสิทธิผลในการตอบโต้กับภัยคุกคามต่างๆที่ทุ่มเข้ามาใส่คณะทหารที่กรุงเนปิดอได้มากแค่ไหนอย่างไรตรงนี้ก็ ต้องลุ้นต่อไปแต่ว่าทหารมีความเสี่ยงเยอะขึ้นแต่ก็ไม่ใช่ว่าทหารจะไร้แต้มต่อนะครับหรือว่าไม่ได้มีเขี้ยวเล็บอะไรเลยในการสวนนะครับภัยคุกคามต่างๆอันนี้ก็อยู่ในช่วงสถานการณ์เปราะบางที่เป็นจุดที่เป็นที่ตายเหมือนกันนะครับสำหรับการเมืองพม่า
ความไม่สงบในเมียนมาที่ถูกซ้ำเติมด้วยการระบาดของโควิด -19 ส่งผลกระทบต่อปากท้องของประชาชนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติหรือ UNDP คาดว่าชาวเมียนมามากกว่า50%จะประสบปัญหาความยากจนในปีหน้า โดยความยากจนในเขตเมืองจะเพิ่มขึ้น 3 เท่าจาก11.3% เมื่อปี 2019 ขึ้นเป็น37.2% ในปีหน้า
คุณผู้ชมคุณณัฐาครับน่าสนใจเหมือนกันนะครับว่าแรงกดดันจากทั้งอาเซียนจากอีกหลายๆประเทศบนเวทีการเมืองโลกที่พุ่งตรงไปยังเมียนมาจะทำให้รัฐบาลทหารปรับเปลี่ยนท่าทีได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ
ค่ะและเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนก็อาจจะเป็นเหตุผลสำคัญใช่ไหมคะคุณพงศทัศน์ที่ทำให้ทางสหประชาชาติเลื่อนการพิจารณาตัวแทนจากกองทัพเมียนมาออกไปก่อนนะคะ
จริงๆระเบียบกฎระเบียบอะไรก็ไม่ได้มีตายตัวนะครับสำหรับเรื่องของการแต่งตั้งผู้แทนประจำสหประชาชาติเพียงแต่ว่าเรื่องความเป็นเอกภาพของประเทศเรื่องของสิทธิมนุษยชนอาจจะเป็นปัจจัยเสริมนำมาพิจารณาในเรื่องนี้ด้วยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ทั้งในเมียนมาในอัฟกานิสถานกำลังส่งแรงสั่นสะเทือนไปถึงเวทีสหประชาชาตินะครับกองทัพเมียนมาและกลุ่มตอลิบานก็เสนอชื่อผู้แทนให้ไปดำรงตำแหน่งแทนผู้แทนจากรัฐบาลที่ถูกโค่นอำนาจไปด้วย ซึ่งก็เป็นความเคลื่อนไหวสำคัญนะครับตัวละครที่สำคัญก็คือคณะกรรมาธิการตรวจสอบและพิจารณาหนังสือแต่งตั้งผู้ดำรงตำแหน่งทางการทูตของสหประชาชาติเนี่ยแหละครับมีทั้งหมด 9 ประเทศก็คือสหรัฐจีนรัสเซียบาฮามาสภูฏานชิลีนามิเบียเซียร่าลีโอนและสวีเดนนะครับ คณะกรรมาธิการชุดนี้เขาตัดสินใจเลื่อนการพิจารณาแต่งตั้งผู้ดำรงตำแหน่งผู้แทนเมียนมาและอัฟกานิสถานออกไป สำนักข่าว AFP รายงานอ้างแหล่งข่าวบอกว่าที่ประชุมมีฉันทามติให้ส่งรายงานไปยังสมัชชาสหประชาชาติภายในสัปดาห์หน้าเพื่อตัดสินใจกันเรื่องนี้ด้วยนะครับมตินี้ส่งผลให้ผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งจากรัฐบาลทหารเมียนมาแล้วก็ผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งจากกลุ่มตอลิบานทั้งสองคนในภาพนี้ยังไม่สามารถเข้าไปนั่งเก้าอี้ดำรงตำแหน่งผู้แทนประเทศบนเวทีสหประชาชาติได้นะครับเพราะฉะนั้นจอโมตุนผู้แทนถาวรเมียนมาที่เราอาจจะเคยเห็นภาพของท่านทูตคนนี้ชู3นิ้วในเวทีสหประชาชาติรวมไปถึงผู้แทนถาวรของอัฟกานิสถาน ของรัฐบาลเก่าก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่ต่อไปตามเดิมครับการขยับตัวในครั้งนี้ถือว่ามีความสำคัญแล้วก็ดับความหวังของกองทัพเมียนมาและกลุ่มตอลิบันที่พยายามแสวงหาการยอมรับบนเวทีนานาชาติด้วยนะครับ โฆษกรัฐบาลเมียนมาออกมาตอบโต้บอกว่าการตัดสินใจของสหประชาชาติก็ไม่ได้สะท้อนความจริงที่เกิดขึ้นในประเทศสักเท่าไหร่ แต่คำถามก็คือกระบวนการตรวจสอบและพิจารณาหนังสือแต่งตั้งผู้แทนประจำสหประชาชาติมีกระบวนการอย่างไรคุณชลันทรโยธาสมุทรเคยสัมภาษณ์คุณกันตทีสุภมงคลอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้ครับ
နဲ့ နိုင်ငံတော်အနေနဲ့ ပါတီစုံဒီမို ကရေစီ လမ်းကြောင်းကို သွားနေခြင်း
หลักการหลักๆที่หยิบมาใช้กันนะครับ แล้วแต่ว่าไม่ใช้กันในทุกกรณีนะครับการสำคัญ มากๆหลักการหนึ่งก็คือ ความสามารถ ของรัฐบาลนั้นเนี่ยนะครับในการ ครอบครองแล้วก็ มีอำนาจในการ บริหารประเทศทั้งประเทศ มีบูรณภาพแห่งดินแดน รัฐบาลที่ จะได้รับความชอบธรรมเนี่ยก็จะต้องปกป้องสิทธิมนุษยชนนะครับต้องดูแลประชาชนของตัวเอง แล้วก็มีหลายกรณีเหมือนกันนะครับที่รัฐบาล ถูกกล่าวหาว่าละเมิดสิทธิมนุษยชนแล้ว Credentials Committee ก็ไม่ยอมรับ คณะผู้แทนของรัฐบาลนั้นเช่นแอฟริกาใต้ก็เคยมีปัญหามานะครับ อันนั้นก็เป็นประเด็นที่หยิบ ยกมาใช้กันได้นะครับถึงแม้ว่าอย่างที่ผมได้กล่าวข้างต้นคือมันเป็นการเลือกกันแต่ไม่มีความชัดเจนว่านี่คือกฎระเบียบจริงๆนะครับ
กระบวนการรับรองผู้แทนจากเมียนมาจากอัฟกานิสถานในสมัชชาสหประชาชาติจะเป็นอย่างไรก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับต้องดูกันครับคุณณัฐาว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีการยื่นเรื่องไปอย่างที่สำนักข่าว AFP รายงานเอาไว้หรือไม่นะครับ
ก็น่าคงจะมีความพยายามวิ่งเต้นกันนะคะแต่ว่าแน่นอนแรงกดดันจากระดับนานาชาติประชาคมโลกก็สำคัญเช่นเดียวกันค่ะ
เราจะเห็นว่าเรื่องการแต่งตั้งนี่ยืดเยื้อมานานเหมือนกันนะครับก็แสดงให้เห็นเหมือนกันแหละว่าอีกมุมนึงอาจจะเป็นแรงกดดันจากนานาชาติรวมถึงองค์การสหประชาชาติตามที่เลขาธิการขององค์การสหประชาชาติก็เคยพูดไว้ด้วยนะครับว่านี่เป็นเพียงเครื่องต่อรองเครื่องมือเดียวเลยสำหรับอัฟกานิสถานแล้วก็เมียนมาด้วยนะครับ
ขอบคุณคุณพงศทัศน์มากค่ะ